ฮะ มึงสิขี่อย่างงามนี่เขาไล่สดอยู่ แล้วนะ ไอ้ ไอ้ อีบอลโอ้ย เทศ ขึ้นเวทีขึ้นเวทีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเจ้าเก่งลูกลูกเก่งปวดขี่ยังย่ำนี่บัดนี้ ดาว
อะไรป้า
มันปวดขี่ยังย่ำนี่
หนูจะไปรู้เหรอป้า
เกิดยังคือ
ขี้ตรงขี้แตกอะไรกันน่ะ
เฮ้ยอุ้ยไอ้โอ้ยวัน เฮ้ยมึงไปเถอะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยนี่เว้ยทางเนี้ยโอ้ยมาแล้วเว้ย มึงมากูก็ต้องไปสิวะ
อะไรของมันกันวะ
เอา
อะไรกันไปวะ
เอา
พวกนี้
โอ้โห เอา ทำมึงคิดแบบ
สิเฮ็ดหยังกับเฝ้าเฮ็ดค่ะแม่
ฉันมาแป๊บเดียว
เฮ้ย เอา
หายแล้ว
ขึ้นเวทีขึ้นเวที ขึ้นเวที เออ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเจ้าเก่งลูกลูกเก่ง
จุ๊บจิ๊บ
ขอโทษ แทนในสาธิตมันด้วยเถอะ ที่กูทำให้พิน เข้าใจผิดมันอะ แต่เดี๋ยวกูแก้ให้
จ้า
คนดูยังอยู่เลย
ล่อง
รัก และคิดถึงเสมอ หัวใจร้องไห้อยากเจอ พร่ำเพ้อมากยิ่งกว่าเก่า เหนื่อยและหนาวเหน็บ
เจ็บมากไม้บอกเบา เอาแป้งทาแก้มเข้าข้าวยายลมหนาวคุดคุย
คิดถึงเสมอ แม้ไม่ได้เจอทุกวัน มีให้ใครมาแบ่งปัน เพราะเรารักกันกองลุย ข้างขึ้นข้างแรม คิดถึงแต่แก้มตุยตุย ไม่สุดไม่หลุดไม่ลุย รักเธอกองลุยนะแฟน
ลูกลูกเก่ง ลูกแม่